สวัสดีครับ มาพบกับฟุก KR Smart Car ครับ วันนี้ครับ มาพบกับ Revo Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผมงบราคาแค่สี่แสนกว่าบาท เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับ ว่าคันนี้ จะได้รับอะไรไปบ้างในราคาแค่สี่แสนกว่าบาทครับผมอ่ะมาเริ่มดูกันใกล้ๆได้เลยครับ เริ่มต้นที่ชุดแต่งกันชนด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมนี่เป็นแบรนด์ รีโน่ใช่ไหมเอ่ย อะไรโน่ใช่ไหมอ่าอ่านผิด <laughs> นะครับอ่ะหนึ่งชิ้น หลายตังค์อยู่นะ ยกให้ไปฟรีๆแบ่งกันใช้นะครับอ่า ก็คันนี้ได้ไปเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมก็ได้ผมเปิดเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าให้ดูก่อนนะครับ ใครได้ไปนี่รับรองว่าคุ้มค่ากับราคาอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าช่วงที่ ผ่านๆมาผมเคยได้ซื้อชุดแต่งเบิกมาแต่งให้กับลูกค้าก็ เจ็บเจ็บไปเยอะ เจ็บไปเยอะนะครับ ช่วงนั้นแต่คันนี้ก็ยกให้ไปฟรีๆนะครับ <coughs> ขอไปด้วยครับอ่ะน็อตฝากระโปรงไม่แกะไม่ถอดครับแผ่นเพจอยู่ที่เดิมนี่ นี่ครับเป็นข้อที่ว่าเขาถึงต้องได้ย้ายแผ่นเพจเข้าไปข้างในนะครับเพราะบางทีแบบมันชอบเป็นขี้กากพวกเนี้ยนะครับปีสองนะครับ ตรงรุ่น เอ่อพวกระบบแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างมีรับประกันให้นะพวกแบตเตอรี่พวกนี้รับประกันให้หมดเลย แล้วก็สำหรับเครื่องยนต์นะครับเดิมๆเลยคันนี้เราก็มีรับประกันหลังการขายให้นะ ทั้งเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู เฟืองท้ายต่างๆ รับประกันให้กันแบบยาวๆเลยนะครับ อันนี้ก็เครื่องยนต์เดิมๆไม่ได้มีการจูนไม่ได้มีการปรับแต่งมาใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยววนไปดูด้านนู้นกันต่อ แล้วก็คันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้คุณลูกค้า จะได้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์อยู่ประมาณ ห้าหมื่นกิโลนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันต่อไปนะครับอ่ะด้านข้างคันนี้ก็คือตัวรถเนี่ย จะได้เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ก็มีการปรับสภาพพื้นผิวให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ ตรงไหนที่ว่ามีร่องรอยนิดๆหน่อยๆคือเราเก็บทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะแม็กใหม่ยางใหม่จัดที่หนึ่งชุดนะครับผม ล้อขอบสิบแปด เอ่อเป็นล้อลาย อาร์ อี สามสิบ นะครับยางยี่สิบห้าอ่ายางใหม่ปียี่สิบห้าเลย อันนี้เป็นซีรีส์ยางสองสี่ห้าสี่สิบห้านะครับผมถ้าถ้าเดานะ น่าจะแม็กน่าจะกว้างเก้าครึ่งสิบครึ่งอันนี้ที่ที่ผมเดานะนะครับ ก็เป็นล้อใหม่ยางใหม่เพราะว่ามันอยู่ในโป่งล้อพอดี ข้างหน้ามันยางสองสี่ห้าข้างหลังมันยางสองเจ็ดห้าอันนี้มันเสมอสูง นะครับ ก็น่าจะเก้าครึ่งสิบครึ่งนะครับ
พอดีเลย
ใช่
ไม่รู้
ก็ใช้กันยาวๆนะครับ ได้ไฟเลี้ยวมุมกระจกเรียบร้อยแล้วอ่ะ นี่สิ่งถัดมานะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาทำมานะ ก็คือเก็บ detail นะครับหุ้มหนัง เพราะว่ารุ่นรุ่น Entry Auto ในปีนี้มันจะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ แต่เนี้ยทำเบาะหนังต่างหากมานี่หุ้มให้ใหม่เลย หุ้มมันของเดิมสูตรเลย นะครับ เบาะลูกหน้าซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีวนทางนู้นก่อนดีกว่าให้ลูกค้าดูไปแล้ว
ใช่ครับผม
เจาะรายละเอียดกัน
นี่ สิ่งถัดมาที่จะได้รับก็คือเป็นตัว roll bar เจ็บเป็นเหล็ก
สายแคมป์อะไรต่างๆอ่ะ
อ่าขออภัยครับ อ่าก็คือสายแคมปิ้งตอบโจทย์นะครับ นี่
อะไร Outlander
Outlander อ่า Outlander นะครับผม ยกให้ไปเลยนะครับ อ่ะแม็กมายังไม่เรียบร้อยสีด้านข้างปรับสภาพผิวแล้วนี่ด้านท้ายก็มีเป็นกันชนท้ายนะครับผม แข่งหน้าตัวเนี้ย
เบิกใหม่นะได้หลายนะ หลายบ้าน
เบิกใหม่หลายตังค์นะครับผมก็คือเงินหมื่นอะชิ้นละหมื่นอะเออหนึ่งชิ้นต่อเงินหมื่นแต่ชิ้นหน้าชิ้นท้ายชิ้นบนอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเคยเบิกมาแต่งให้ลูกค้าอยู่ช่วงนั้นที่ว่าจัดโปรเป็นของแถมให้ไปก็เจ็บ <laughs> ก็เจ็บ
อันนี้มันคือแต่งโฟร์วิวใช่ไหมที่แบบเป็นล้อ่ใส่แคมป์เทรนกำลังมา
นะครับ ใช ครับ ใช่ตอนนี้คือเทรนกำลังมา แต่ว่าคือเรื่องเรื่องล้อเรื่องอะไรก็ถ้าลูกค้าอยากจะให้มันเป็นสายแคมป์เลยก็อาจจะไปไป turn ล้อเอาก็ได้นะครับผมก็ทำแบบเป็นรถสไตล์ยกสูงหน่อย อ่าด้านท้ายก็พวกโลโก้ต่างๆอยู่ครบครับ ผมนี่ไฟท้ายสวยๆเลยสติ๊กเกอร์ด้านข้างอ่ะอยู่ครบนะครับ สีสวยบางๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างพ่นกันสนิมแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่แชสซีดำปึ๊ดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตัดรถให้ฟังกัน นี่เชื่อมเดียวติด เลขไมล์ครับห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยกว่าโลนะครับห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเอง นี่พวงมาลัยสวยๆเลย ไม่มีที่ติเลยนะครับ แล้วก็กุญแจก็คือรีโมทสองดอกครบนะครับผม อ่า รุ่นนี้ก็คือเกียร์เออมันไม่มีกล้องถอยอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูลึกนะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับผมเป็นจอเดิมจากศูนย์นะครับ นี่ ก็รองรับระบบพวก Android Auto Apple CarPlay เรียบร้อยนะ เกียร์คือจะเป็นเกียร์ออโต้นี่ที่เน้นย้ำเลยนะครับฝ้าเพดงเพดาน สวยกริบเลย ไม่มีร่องรอยการเจิมใดๆมาทั้งสิ้นนะครับอ่าแกะเม็ดอาร์คให้ดูสักหน่อย อ่ะนี่ยังไงครับ อาร์คซ้ายขวามันจะเหมือนกันนะครับ ตามตะเข็บพวกเนี้ยเขาจะอาร์คเว้นอาร์คเว้นนะครับ ผมจะไม่ได้ทีมากๆนะครับ แล้วก็ทางด้านทางด้านนี้จะเป็นพวกชุดควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างก็ปรับเลนไฟฟ้านะครับ
ทั้งคันเลย
ใช่เนี่ยเก็บ detail มาเป็นอย่างดีนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง คันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายแล้วนะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์ยังไม่ถึงระยะ ตอนเลขไมล์ถึงแปดหมื่นค่อยไปถ่าย ก็น่าจะใช้ได้สักสองหมื่นกว่าโลอ่าสองหมื่นห้าพันโลใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราไปที่ศูนย์ศูนย์บอกว่ายังไม่ถึงระยะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ราคากันเลยนะครับ กับคันนี้ ก็คันนี้นะครับ คุณลูกค้าจะได้เป็น Revo Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผมได้ชุดแต่งนะครับกันชนหน้า roll bar แล้วก็กันชนท้ายนะครับผมส่วนเเรื่องของล้อจะได้เป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ สิบแปด หนึ่งชุด พร้อมใช้งานกันแบบยาวๆเลยของเหลว ดูแลเช็คระยะ ถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ กับราคาวันนี้ครับผมเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จบสดไม่บวก แวต เพิ่มมีเล่น จบสดไม่บวก แวต เพิ่มมีเล่มพร้อมโอนนะครับผมโทษทีรีบไปหน่อย แล้วก็ซื้อกันผ่อนเหมือนเดิมครับ ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เราจะมีรถอะไรมารีวิว ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ